ตัวนี้เป็นประกาศคณะกรรมการสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษานะคะ หรือสมศนะคะ เรื่องกรอบแนวทางการประกันคุณภาพภายนอกสถานศึกษา การศึกษาระดับปฐมวัยนะคะ แล้วก็ขั้นพื้นฐานเนาะ แล้วก็อาชีวะ รวมกันนะคะ รวมกันสามระดับนะ แต่ของพวกเราเดี๋ยวพวกเราก็จะโฟกัสที่ปฐมวัยนะคะ ของพวกเราเป็นการศึกษาปฐมวัยนะคะ ซึ่งประกาศเมื่อ ยี่สิบแปด เมษายน หกหก แล้วนะคะ เรามาดูรายละเอียดนะคะ ก็คือคร่าวๆเนี่ย ต่อไปเนี้ย ตัวชี้วัดนะคะ อ่า เอกสารหมายเลขหนึ่งนะ เอกสารหมายเลขหนึ่ง ตัวชี้วัดการประกันคุณภาพนะคะ คือเขามีการประกาศออกมาจำนวน สาม มาตรฐาน สิบแปด ตัวชี้วัด เห็นแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างพวกเรา จากที่พวกเรารู้ว่าเราใช้มาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติเนี่ยมีอยู่แค่สามมาตรฐานเนาะ พวกเรารู้กันนะว่าศูนย์เด็กเล็กที่มีแต่เด็กสองขวบจะมีห้าสิบสามข้อเนาะ แล้วศูนย์เด็กเล็กที่มีเด็กสองปีด้วยจนถึงห้าปีด้วยก็จะมีอยู่เจ็ดสิบห้าข้อ ส่วนโรงเรียนเลยที่มีแต่อนุบาลเด็กสามปีขึ้นอย่างเดียวไม่มีสองปีเขาจะมีหกสิบแปดข้อเนาะ ที่ผ่านมาเราทำซาแบบนั้นมาหลายปีแล้วนะ ถ้าจะหกสาม หกสี่ หกห้า หกหก สี่ปี สี่ปีเนาะ อ่ะ แล้ว แล้วสมศประเมินเนี่ยช่วงหลังก็คือเราก็ไม่สนใจแล้วว่าสมศจะมีเกณฑ์อย่างอื่นแล้ว เพราะเขาก็จะประเมินซ้ำมาตรฐานเดิมของเราเองที่เราใช้ประกันภายในถูกต้องไหม ตอนนี้อยากให้พวกเราตื่นนะคะ พากันตื่นนะ สมศเขากำหนดตัวชี้วัดมาแล้วนะ สามมาตรฐาน สิบแปด ตัวชี้วัด อ่ะ ทีนี้พอเรามาดูนะว่าเหมือนหรือต่างจากที่เราใช้ไหม ถ้าเหมือนก็ดี อ่า ถ้าต่างล่ะ พร้อมหรือยัง ซาที่เราทำของเราเองเนี่ย สมศมาประเมินอ่ะ มันจะตอบโจทย์สมศไหมนะคะ เช่น มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย ห้า ตัวชี้วัด อ่า ทีนี้ครูมีขอสลับไปประกันภายในของพวกเรานิดนึง อ่า เพื่อเทียบเนาะ ต้องใช้วิธีเทียบ พวกเราจะได้เห็นข้อแตกต่างนะคะ ประกันภายในแป๊บนะ แป๊บนะ อืม เดี๋ยวนี้มันไม่มีเป็นเล่มแล้วเนาะ ลืมไป ลืมไป เอาอะไรมาให้พวกเราดูแล้วเนี่ย จะได้เห็นเกณฑ์ประกันภายใน อ๋อ เดี๋ยวกันนะ นี่อ่าโอเคตัวนี้นะตัวนี้เนาะที่พวกเรารู้จักกันนะอ่ะ ออกมานานจนจะลืมหน้าปกไปแล้วนะคะ เล่มสีฟ้าฟ้าปกฟ้าฟ้าครุฑแบบนี้นะมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติเนาะอ่า ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดอ่า ก็ไวไปอ่ะแบบนี้นะแบบนี้นะพอเราดูนะ มาตรฐานด้านที่หนึ่งด้านที่หนึ่งชื่อคือการบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยนะคะ เนาะมีทั้งหมดสามด้านนะก็คือด้านบริหารด้านครูแล้วก็คุณภาพเด็กนะคะ แต่ว่าณบัดนาวณบัดนาวสมศเขาประกาศมา เป็นสามมาตรฐานแต่มาตรฐานที่หนึ่งคือผลลัพธ์คุณภาพผู้เรียนค่ะ ผลลัพธ์เขามีห้าตัวชี้วัดอ่า ไปเทียบกับเล่มสีฟ้าฟ้าของพวกเรา อ่าอันนี้มาตรฐานที่หนึ่งขอข้ามไปก่อนนะ ทำไงให้มันไวๆเนี่ย อ่าด้านผู้เรียนของเราผู้เรียนของเราผู้เรียนเนี่ยด้านที่สามเนี่ยอ่ะด้านที่สามนะ ผู้เรียนเนี่ยเขาจะแตกเป็น กเนาะสามกแล้วก็สามขเนาะอ่าก็จะมี สามจุดหนึ่ง กก็คือเจริญเติบโตแล้วก็พัฒนาการนะคะ แล้วจากนั้นก็จะเป็นขอละขอก็จะมีเจริญเติบโตแล้วก็พัฒนาการนะคะก็คือตีเป็นสองอย่างเนาะก็คือ พัฒนาการในที่นี้จะเป็นพัฒนาการห้าด้านหรือเรียกว่า ดี เอส พี เอ็ม นะคะพวกเราอ่ะในมาตรฐานชาติเดิมของเรานะเจริญเติบโตก็น้ำหนักส่วนสูงนะคะสุขอนามัยสุขนิสัยเนาะอ่ะทีนี้พอเรามาดูว่าแล้วที่สมศประกาศมาล่ะสมศประกาศมาเนี่ยคุณภาพห้าข้อนะอ่ะเติบโตสุขภาพแล้วก็พัฒนาการเคลื่อนไหวอ่าข้อหนึ่งอ่าตัว ตัว ชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะอ่ะเขาจะมีตัวชี้วัดทั้งหมดห้าตัวเนาะ เราไปดูตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง เลยคือแยกเป็นด้านสติปัญญานะคะอ่า แล้วก็มาตัวชี้วัดที่สามคือภาษาและสื่อสารอ่านี่ก็ยังยังยังอยู่ใน ดี เอส พี เอ็ม อยู่นะ ยัง ดี เอส พี เอ็ม ห้าข้ออยู่นะแล้วก็อารมณ์ จุดสี่อารมณ์แล้วก็ห้าสังคมและคุณธรรมนะคะ มีความเหมือนนะคะแต่ก็มีความต่างนะบอกก่อนนะเท่าที่ดูนี่นะอ่า ของผู้เรียนจะแตกเป็นห้าข้อต่อมาเป็นเรื่องของบริหารสิบตัวชี้วัดนะคะ บริหารสิบตัวชี้วัดเนี่ยเรามาดูในมาตรฐานชาติเดิมของเรานะคะ มาตรฐานด้านด้านเดิมของเราจะเป็นด้านที่หนึ่งเนาะด้านบริหารนะ ด้านที่หนึ่งด้านที่หนึ่งด้านที่หนึ่ง อ่าซึ่งด้านที่หนึ่งของเราเดิมแตกเป็นห้าตัวชี้วัดนะคะ อาจจะเลื่อนลายตานิดนึงนะนี่ค่ะ ด้านบริหารของเราเดิมก็จะมีบริหารจัดการอย่างเป็นระบบนะคะอ่าแล้วก็จะมีเรื่องของหลักสูตรนะคะเรื่องของครูอยู่ในนี้ไปด้วยนะนิดหนึ่งเรื่องของอัตรากำลังเรื่องของสภาพแวดล้อมเรื่องของอ่าการจัดการเพื่อส่งเสริมสุขภาพนะคะพวกสื่อพวกอะไรเนี่ยนะคะ จัดการพวกแผนพวกป้องกันภัยสภาพแวดล้อมนี่แหละห้องน้ำห้องส้วมนะคะแล้วก็การมีส่วนร่วมของชุมชน ทีนี้เราตัดสลับมาดูของสมสบ้างนะคะสมสเนี่ยด้านบริหารเขาก็จะอ่าตัวชี้วัดแรกเลยคือวิสองจุดหนึ่งคือวิสัยทัศน์พันธกิจค่านิยมของสถานศึกษานะคะหรือของศูนย์เด็กเล็กเนี่ยมีอะไรบ้างมีการกำหนด วิสัยทัศน์พันธกิจและค่านิยมอะไรบ้างนะคะอ่า แล้วก็ข้อ สองจุดสอง ก็คือเป้าหมายของสถานศึกษานะคะสถานศึกษาเนี่ยมีการกำหนดกลยุทธ์และเป้าหมายอย่างมีส่วนร่วมของครูและผู้ดูแลเด็กแล้วก็หรืออื่น เป็นแบบอย่างที่ดีไหมนะคะอ่า ต่อมาเป็นสามเป็นผู้บริหารนะคะอ่ามีภาวะผู้นำทางวิชาการและบริหารจัดการอย่างด้วยด้วยหลักธรรมาภิบาลไหมนะคะอ่าประเมินตัวผู้บริหารนะคะ แล้วก็ สองจุดสี่ วิชาชีพผู้บริหารครูอ่ะโอเคยังเกี่ยวข้องเรื่องของครูอยู่นะ อ่ะดูที่มีเรื่องสภาพแวดล้อมไหมแล้วก็ห้าคือการนิเทศครูนะคะ แต่จะไม่มีเรื่องของอาคารสถานที่สภาพแวดล้อมอยู่ในนี้หรือเปล่า สื่อสารสนับสนุนการจัดประสบการณ์อย่างเพียงพอปลอดภัยอ่ะสื่อเทคโนโลยีนะคะ มีระดับหนึ่งนะมีอยู่ส่วนหนึ่ง อ่าสภาพแวดล้อมนะคะโอเคก็ยังอยู่ในขอบข่ายเดิมแต่สลับด้านหนึ่งด้านสองแล้วนะอ่าด้านผู้เรียนของเราเป็นด้านที่สามเนี่ยโผล่มาเป็นด้านแรกของสมสละแล้วก็ด้านการบริหารของเราซึ่งเป็นด้านที่หนึ่งเนี่ยมาเป็นด้านที่สองของสมสนะคะแต่สมสแตกเยอะกว่านะสวัสดิการสวัสดิภาพแนวทางป้องกันโรคอุบัติภัย อุบัติบัติภัยพิบัตินะคะ ด้านบริหารของสมสเนี่ยเยอะมากนะ สองจุดเก้า แล้วนะเฝ้าระวังคัดกรองเด็กนะ แล้วก็สิบนะเครือข่ายนะอ่าความร่วมมือผู้ปกครองชุมชน แล้วก็มาตรฐานที่สามคือ คุณภาพการจัดประสบการณ์นะคะ อ่ะ ด้านบริหารด้านเด็กเหมือนเดิมแต่สลับสลับหมวดเนาะอ่ะทีนี้พอเรามาดูอันเก่าของเรานะคะ เดิมๆของเราก็จะมี อ่ามาตรฐานที่หนึ่งด้านบริหารด้านครูเนาะด้านครูเป็นด้านที่สองของเรานะซึ่งเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าสมสเขาสลับเอาด้านเด็กเป็นด้านที่หนึ่งไปเอาด้านบริหารของเราซึ่งเป็นด้านที่หนึ่งไปเป็นด้านที่สองของเขาเนาะแล้วด้านครูซึ่งเดิมเป็นด้านที่สองของเรานะ มาดูนะคะว่าสมสเอาด้านครูเนี่ยมา เหมือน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 หายไปนะเหมือนตัดตัดคำว่าครูหายไปเหลือแค่การจัดประสบการณ์เนาะก็จะมาโฟกัสเรื่องของหลักสูตรซึ่งหลักสูตรอยู่ในมาตรฐานที่หนึ่งของมาตรฐานชาติของเราแต่ตอนนี้หลักสูตรมาอยู่ในมาตรฐานที่สามแล้วนะคะ อ่าแล้วก็กิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์เนาะที่เหมาะสมกับวัยนะคะ แล้วก็ครูอ่าครูมี <laughs> มาอยู่อยู่ในตัวชี้วัดที่ สามจุดสาม นะคะอ่าครูมีการประเมินเด็กไหมนะคะ หมดละ อ่า อันนี้เป็นขั้นพื้นฐานละ โอเค แสดงว่าในเอกสารที่แนบมาด้วยเนี่ย พวกเราก็ดูถึงแค่หน้าประมาณ อ่า ถ้าหน้าหน้าเอกสารคือหน้าที่ สิบเก้า เนาะ อ่า แต่ถ้าเป็นไฟล์ก็อยู่ที่ถึงหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ มันมีทั้งหมดอยู่ประกาศของสบสนะคะ ประกาศแนวทางประเมินปี สองห้าหกเจ็ด นะคะ มีอยู่ ห้าสิบหก หน้า แต่ปฐมวัยเนี่ย พวกเราไม่ต้องไปดูทุกหน้านะ เพราะเราดูถึงแค่หน้า ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ก็พอละ หลังๆมาเนี่ยจะเป็นของโรงเรียน ถ้าใครอยู่โรงเรียนนะคะ อยู่อยู่อนุบาลนะคะ หรืออยู่อาชีวะเนาะ อ่า ค่อยไปดูพวกนี้นะ พวกนี้นะ อ่า จะเป็นระดับระดับโรงเรียนนะคะ ส่วนศูนย์เด็กเล็กจ๋าเลยก็อยู่แค่ประมาณหน้าที่หนึ่งถึงหน้าที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เห็นแล้วนะคะ เห็นข้อแตกต่างแล้วเนาะ อ่า คำถามที่ตามมาก็คือ ทีนี้เราจะทำซายังไงส่งสมสล่ะ ในเมื่อสมสเขาจะตรวจเราเนี่ย เขาไม่ได้ตรวจจากตัวมาตรฐานชาติของเราเหมือนเดิมแล้วนะคะ อันนี้นะ อันนี้ที่ผ่านมายุคยุคช่วงที่สองสมส ไม่กำหนดมาตรฐานอะไรเพิ่มละ ยุคนั้นนะ เขาตรวจตามตัวนี้เลย เป๊ะๆเลย เราทำซาแบบไหนเขาก็ตรวจแบบนั้น ส่วนวิธีการตรวจซาของสมสในปีหกสี่นะ เดี๋ยวครูหมีจะให้ดูนิดนึงว่าครูหมีเอา อ่า อันนี้คือจากหน้าเว็บของสมสนะ หน้าเว็บของสมสโดยตรงนะ แต่บอกก่อนว่าเป็นเป็นแนวตรวจนะคะ แนวตรวจซาของสมสที่ตรวจศูนย์เด็กเล็กนะคะ อ่า แบบตรวจหัวข้อในการตรวจนะพอเราไปดูนะ ซึ่งเขาก็จะมีเป็นไฟล์ Word กับ พี ดี เอฟ ไว้เนาะ เดี๋ยวผมมีเปิดเป็นไฟล์ Word ได้ไหมอ้าว ไฟล์ Word ต้องดาวน์โหลดเหรอ ก็ขอเปิดเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เลย จะได้เปิดได้เลยนะคะ โอเค แบบนี้เนาะ ตอนนั้นที่เขาจะมาตรวจเรานะ นี่ของปีหกสี่แล้วนะ อ่ะ เขาก็จะมีเป็นแบบตรวจสอบหัวข้อรายงานประเมินตนเอง ซา นะคะ คือผู้ประเมินเนี่ยเขาจะตรวจซาของศูนย์เด็กเล็ก ตอนนั้นเขาก็จะตรวจว่า ผลดำเนินงานเป็นอย่างไรบ้าง ปรากฏมีข้อมูลหรือไม่มีข้อมูลนะคะ ข้อมูลทั่วไปได้แก่ที่ตั้งมีไหม โครงสร้างการบริหารมีไหม ข้อมูลบุคลากร ข้อมูลเด็กมีไหม ข้อมูลหลักสูตรมีไหม ข้อมูลสถานศึกษามีไหม ข้อมูลแหล่งเรียนรู้ภายในภายนอกมีไหม ข้อมูลอื่นที่เกี่ยวข้อง คือเขาก็จะเช็คจากเล่มซาของเราว่ามีไม่มี มีไม่มีนะคะ อ่า แล้วก็พอเวลาเขาลงมาตัวมาตรฐานเนี่ย พอเราดูนะว่ามาตรฐานที่เขาลงเนี่ย <laughs> มันเหมือนกับของเราเป๊ะเลยในมาตรฐานเล่มสีฟ้าเมื่อกี้นะ ก็คือว่าแผนการดำเนินงานนะ เช่นมาตรฐานที่หนึ่ง การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยนะคะ แผนการดำเนินงานมีหรือไม่มี อ่า วิธีการเป็นยังไงบ้าง ผลดำเนินงานเป็นยังไงบ้าง จุดเด่นควรพัฒนาอะไรเงี้ย มีไม่มีนะคะ แล้วก็ด้านครูด้านที่สองของเราเป๊ะเลยนะ อ่า แล้วก็ด้านผู้เรียนเนาะ เขาก็จะเช็คอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ทีนี้แต่ว่าแนวประเมินปีหกเจ็ดของเขาอะเราเห็นแล้วเนาะว่าเขามีประกาศของเขามาเลย เขามีของเขามาเลย แล้วเขาก็กำหนดมาเลยว่าสามมาตรฐานของเขาเนี่ย มีจำนวนสามมาตรฐานแล้วก็แยกเป็น สิบแปด ตัวชี้วัดของเขาเนี่ยมีความเหมือนมีคือเรียกง่ายว่าไม่ได้เรียงตามของเราละไม่ได้เรียงตามของเราละแสดงว่าเดี๋ยวตอนที่เขาลงตรวจพวกเราเนี่ย เขาก็จะมีแนวตรวจของเขาซึ่งไม่เหมือนเดิมแล้วเช่นกันนะคะพวกเราอ่ะ ต่อมามันก็จะส่งผลว่าแล้วทีนี้พวกเราจะทำยังไงกับการ เตรียมประเมินสมศรอบนี้ให้มันค่อนข้างที่จะเป๊ะนะคะมีขอหยุดคลิปนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะยาวเกิน